วิวอลังการพันล้านครับ จุดชมวิวสะพานข้ามน้ำซองบ้านผาตั้งเมืองวังเวียงครับ บอนนี้ชมวิวทิวทัศน์ได้อย่างสวยงามเลยพี่น้อง พี่น้องครับป่าธรรมชาติที่ บ้านผาตั้งครับพี่น้องสายน้ำซองครับพี่น้องจุดสงวนห้ามจับปลามาเป็นอาหารน้องบนนี้นะเที่ยวชมในตอนนั้นบรรยากาศคักหลายครับ สุดยอดอะไรพี่น้องนี่ ปลามาเป็นล้านๆโตเลยครับบนนี้นะ ผมอยากไปใส่ปลาไปกันลอยมานำพี่น้อง
จับใจ บ่อาจลืมเลือนใด มีคน
สวนผักชาวลาวบ้านผาตั้งเมืองวังเวียงเพิ่นปลูกอยู่ริมแม่น้ำซองเลยครับพี่น้องวิวธรรมชาติสวยงามหลายปลูกทั้งผักกาดผักบุ้งแล้วก็มีผักสลัดแล้วก็มีต้นหอมพี่น้องแล้วก็มีผักขมครับบรรยากาศงามมากพี่น้องแล้วก็มีการเลี้ยงเป็ดอยู่ในสวนเพิ่นเลยครับ มาเที่ยวที่บ้านผาตั้งเห็นทั้งธรรมชาติแล้วก็บุรกูลเห็นป่าแล้วก็เห็นชาวลาวเพิ่นใช้วิถีชีวิตอยู่ริมแม่น้ำซองครับพี่น้องปลูกผักไว้ขายตามตลาดครับพี่น้อง บรรยากาศลำธารธรรมชาติสายน้ำซองที่บ้านผาตั้งเมืองวังเวียง ที่เที่ยวบุรกูลงามๆพี่น้อง จุดนี้มีตูบมีแพให้คนมาได้กินข้าวกับลำธารธรรมชาติครับพี่น้องงามหลายบรรยากาศท่องเที่ยว ที่บ้านผาตั้งเมืองวังเวียงครับพี่น้อง จุดนี้ก็มีร้านอาหารแล้วก็มีเตียงมีตั่งให้เราได้นั่งกินข้าวริมแม่น้ำซองครับ น้ำโคตรใสเลยพี่น้อง น้ำโคตรใสเลย ธรรมชาติที่บ้านผาตั้งครับ วิวงามหลายพี่น้อง โอ้งามหลายพี่น้องบ้านนี้นะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในหมู่บ้านผาตั้งเมืองวังเวียงครับ อยู่กลางป่าเขาเลยครับพี่น้องคักหลาย เพื่อสาประชาชนของชาวลาว บ้านนี้มีแต่หลังใหญ่ๆครับ สุดยอดบรรยากาศวิวหลักล้านที่เมืองวังเวียง อันนี้เป็นทางเป็นนาครับ วิวทุ่งนาป่าเขางามแฮงพี่น้องเอ้ย อยู่กันแบบเรียบง่ายครับบ้านนี้นะ หน้าฝนก็ทำนาปีหน้าแล้งก็พากัน ปลูก มะข้าวโพดแล้วก็ปลูก กะหล่ำครับ โอ้ยป่าพี่น้องเอ้ยนึกละ สวยงามระหว่างทางครับ
เที่ยวสมที่ลมสำลาน ให้วัดซึ้ง ใจ สอนได้แค่
เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ยสอนนี่วิวหลักล้านครับพี่น้อง สะพานข้ามน้ำซองที่บ้านผาตั้งครับ งามหลาย สุดยอดความสวยงามปลาเต็มน้ำซองเลยพี่น้อง จุดนี้จะเป็นจุดวังสงวนห้ามจับปลาพี่น้อง ให้ชาวบ้านเพิ่นได้เบิ่งปลาและก็เกลือปลา ธรรมชาติที่บ้านผาตั้งครับพี่น้อง งามหลาย ทุ่งนาเลี้ยงวัววิวหลักล้านครับพี่น้องครับ งัวเป็นร้อยๆตัวเลยครับเพิ่นปล่อยแบบตามธรรมชาติเลยครับ แล้วก็มีสวนผักของชาวบ้านมักเพชรแล้วก็ต้นหอมแล้วก็มีผักสลัดครับพี่น้อง ธรรมชาติหมู่บ้านนี้วิวมันโคตรอลังการเลย นี่จะเป็นชนเผ่าลาวสูงครับพี่น้อง งัวเพิ่นเขางามขนาดเลย อันนี้อยู่ในเขตบ้านผาเทาเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์ครับ